สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ซอหกก็นะคะเดี๋ยวมาฝากเป็นคลิปไว้ค่ะพี่น้องนะคะเมื่อยเมื่อยตาสิลืมบ่ขึ้นนะคะพี่น้องเบิ่งตาเยิ้มเล่นบ่เลิกงานมาว่าช่วงนี้ก็เข้างานเช้านะคะพี่น้องนะคะ ควบ3เวลาเลยนะ3อาทิตย์กว่าเลยนะพี่น้องเพราะว่าเขาหยุดนะคะเพราะว่าจังไดป้ามาเบิ่งกันนะคลิปย้อนหลังนะคะพี่น้องคือเฮ้ยป้าขำไหล FC เอ้ยเป็นหยังคือบ่บอกป้าเนี่ยมันทุเรศทุปังเกินไปพี่น้องนะก็ไล่สดไปลิ้นกันพันไปน้ำแดงเฮ็ดเส้นโอ้ยโซ่ว่าสันนมนมนมผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยแต่เป็นน้อย FC ก็สิอยากเบิ่งอยู่ตินมหมดอายุของผู้เฒ่าก็ได้คือบ่บอกกันแน่ <laughs> นะคะบอกว่าซอซอว่าส้มน่ะนุ่มโลนคือบ่หวานเนี่ยค่ะพี่น้องว้ายทดเบิ่งเอา <laughs> จักนาทีนะคะบ่แม่น10กว่านาทีพุ่นตินะคะไปตัดต่อบ่เป็นเด้ค่ะพี่น้องเอาไปเอามาเลยตัดต่อบ่เป็นซั่นเด้นะคะก็เลยอ้าวปล่อยหัวมันเถอะว่าจังใดก็สั่งว่าแต่เอาคนอื่นก็ใส่ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำเฉยๆก็ยังใส่ดอกค่ะพี่น้องว่าไปว่ามาคิดว่าเสื้อในมันสิมันรัดไว้นะมันหล่นออกบ่รู้เรื่องบ่ได้ตั้งใจดอกพี่น้อง <laughs> นะคะอันที่ว่าตั้งใจดึงลงดึงลงอ่ะก็ดึงได้แค่นั้นล่ะค่ะมันก็บ่ลงบ่เท่านั้นปั๊บมันผันไหลลงหมดเลยบัดนี้ <laughs> ตาก็ ยังว่าล่ะค่ะลิ้นกัน พันอยู่หั่นล่ะค่ะน้ำแดงกูขนาดกินน้ำแดงแค่แก้วสองแก้วเพราะว่าอาการมันเหนื่อยนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเหนื่อยจากงานแล้วก็มันยังไงล่ะยังไม่ได้กินข้าวนะกินข้าวลงท้องแค่คำสองคำแล้วก็ไลฟ์สดยาวถึง4ชั่วโมงกว่าในยันตี 4ตี 5โอ้ต้องขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่อยู่เป็นกำลังแรงใจป้านะคะตอนนี้ก็เพราะว่าอะไรมันเป็นกระแสนะคะพี่น้องป้าก็อย่าป้าก็จะมาไลฟ์สดฟาดหนักในช่องนี้อยู่นะคะพี่น้องเดี๋ยวป้าหายเหนื่อยก่อนนะคะเพราะว่าป้าต้องมาไลฟ์สดช่องเสาหกอยู่แล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังแรงใจนะคะพี่น้องป้าก็นะคะก็จะสับเปลี่ยนกันอยู่แล้วว่ายังไงก็นะคะต้องฟาดแน่นอนเพราะว่ามันสร้างรายได้ยังไม่ได้นะคะพี่น้องเพราะว่าเราก็สามารถที่จะฟาดแรงได้นะคะพี่น้องถ้าเกิดสร้างรายได้มาแล้วมันจะฟาดไม่ได้ช่วงนี้ก็คือนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องนะคะปักตะไคร้ไว้เด้อนะคะแชร์กันไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่ว่าป้าว่านะคะตอนนี้มาเป็นกระแสเรื่องเกี่ยวกับการเมืองมันหนักนะคะพี่น้องป้าก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเรื่องการเมืองแต่บางครั้งมันก็อดไม่ได้นะคะแย่ๆไปนิดนึงรู้ไหมว่าข่าวตอนนี้นะคะพี่น้องขนาดคนดังนะคะอย่าง พี่วันอยู่บำรุงนี้นะคะพี่น้องขนาดเขานี่คนดังนะคะระดับสสอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีปัญหาใช่ไหมแต่ทุกคนมีปัญหาตอนนี้นะคะคือบ้านเมืองคือว่ารัฐนี่มันจะไม่ยอมให้ใครออกมาพูดเสียหายอะไรเลยพูดอะไรไม่ได้นะคะขนาดเขายังไม่ได้โพสต์ไม่อะไรโดนบล็อกหมดแล้วค่ะพี่น้องโดนบล็อก ทุกช่องทางเห็นไหม นั่นแหละค่ะก็อย่างที่อย่างเฮียอัดเหมือนกันเมื่อก่อนเฮียอัดนะคะพี่น้องถ้าพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรเงี้ยนะคะพี่น้องมีคนกลั่นแกล้งมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยพี่น้องคนที่มีอำนาจหรือว่ามันเป็นกลุ่มบางส่วนเนี่ยนะคะพี่น้องมันก็คือไม่อยากให้จะนะคะขยายข่าวนะมันพยายามปิดข่าวนะคะพี่น้องมันก็คือแบบว่านะ ปกปิดความชั่วร้ายว่างั้นเถอะเอาจะให้แต่ประชาชนนี่นะคะพี่น้อง จดจำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะอันนี้มันเป็นการหลอกลวงนะคะมันเป็นการที่ โอ้ยนุ่มยุงกัดพี่น้องปวดเลยยังว่าปวดดำปีเลยยังว่ายุงกัดตัวใหญ่ๆ นะคะเพราะว่าอะไรมันทำไม่ถูกนะคะพี่น้องอย่างว่านะมันจะให้พี่น้องประชาชนจะมองแต่ภาพพจน์การลวงโลกการปิดหูปิดตาการที่จะมองแต่ในโลกสวยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องนะคะพี่น้องเพราะว่าคนเรามันก็ดูในสภาพทุกวันนี้ พี่น้องประชาชนลำบากนะคะยากแค้นไม่ว่าใครจะเป็นนักอ่านข่าวดาราศิลปินไม่ว่าทุกคนประชาชนเดือดร้อนนะศพตายไกลเป็นเกลื่อนเห็นแล้วน่าเศร้าใจพี่น้องนะคนอ่านข่าวอย่างน้องใบได้อ่านข่าวไปนะยังนั่งร้องไห้ไปเลยแต่ละคนเนี่ยเห็นแล้วแบบ จริงๆอะประเทศบ้านเรานี่มันทำไมถึงหนักถึงขนาดนี้พี่น้องนะคะทำไมมันไม่ยอมรับความจริงนะนี่แหละค่ะเพราะว่าเหตุผลอะไรตอนนี้ดาราศิลปินตลกนะไอ้แก่หัวล้านนะคะพี่น้องก็ออกมาสร้างกระแสนะคะพี่น้องออกมาสร้างกระแส นะคะออกมาด่า พวก ว่าคนมันไม่รักดีไม่รักชาติไม่รักนู่นมาหาทำลายอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ก็มุมมองของแต่ละคนนะคะพี่น้องแต่ว่าคนรักคนเกลียดมันก็มีสองฝ่ายแหละค่ะพี่น้องแต่ใจป้าไม่อยากให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะพี่น้องเราอยากให้เป็นประชาธิปไตยนะคะให้รักกันมากมายให้รู้จักว่าการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนยังไงให้อยู่ได้ให้อยู่รอดอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องอย่าไปแยกนะคะพี่น้องกูสีนั่นสีเนี่ยอย่าแยกเป็นสีเลยนะคะยังไงขอให้นะปองดองรักกันดีกว่านะพี่น้องป้าก็เลยคิดว่าโอ้ทำไมถึงออกมานะคนมาโจมตีอีกฝ่ายนั้นมาโจมตีฝ่ายนี้เพราะอะไรผู้นำนะคะพี่น้องไม่รู้จักพอไม่รู้จักพอคำว่า นะคะ หยุดไม่รู้จักคำว่าหยุดนะมีแต่อยากจะว่ากูมีอำนาจกูอยากจะพุ่งหน้าไปเรื่อยๆกูอยากนะคะคอยืดคอยาวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องมันทำนองแบบนี้คือเขาไม่มองเห็นความทุกข์ความลำบากของพี่น้องประชาชนจะแก้บอกว่าออกมาแก้ไขว่าเนี่ยกูกำลังแก้ไขนะกูกำลังแก้ปัญหาอยู่ตอนเนี้ยพวกมึงไม่เห็นเลยอย่างงู้นอย่างนี้แก้ปัญหาอะไรนะคะ7 ปีแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องประชาชนนี่นะคะเห็นความ การกระทำของผู้นำแล้วว่าทำไปได้ถึงไหนนะคะทำได้แค่ไหนเขาถึงบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณหยุดเถอะนะคะอันนี้พี่น้องประชาชนเขาออกมานะคะพี่น้องออกมาเป็นเสียงเป็นกระบอกเสียงออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรนั่นนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้พี่น้องอันนี้มันคือเป็นคนว่าการเห็นแก่ตัวนะพี่น้องมันไม่ยอมรับนะคะความคิดเห็นนะของพี่น้องประชาชนเอาสักหน่อยเลยอันนี้ป้าว่ามันดูมันไม่ถูกต้องนะคะพี่น้องมันไม่มีจรรยาบรรณเอาซะเลยนะคะ ไม่ดูว่า นะชาวบ้านอ่ะเขาเดือดร้อนขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นยังไงในเรื่องตอนนี้โควิดมันหนักนะพี่น้องจะมาบอกว่านะปกป้องคอยดูแลมาตลอดนะแต่ไม่เคยเห็นผลงานของเขาไม่เคยเห็นผลงานของเขาว่าอันไหนที่ดีถ้าเขาลงมือทำป่านนี้นะคะพี่น้องนะคะมันคงไม่ลามปามถึงขนาดนี้หรอกอันนี้ก็ยังเห็นอยู่ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเผลอๆก็ยังนะคะหนักกว่าเก่าอีกอันนี้มันรู้สึกแปลกนะพี่น้องนะคะทำไมเขาไม่ยอมรับความจริงนะอยากให้นะ อย่ามาแบบ นะ เข้าข้างตัวเองซะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องนึกถึงพี่น้องประชาชนนี่คือยากไร้จริงๆนะพี่น้องผูกคอตายไม่ว่าจะทำอะไรทุกชั้นประชดประชันทุกวันนี้ยิ่งโควิดนะพี่น้องตายยกครัวโอ้เห็นแล้วเศร้าใจจริงๆนะป้าก็ยังนึกว่าโอ้ยทำไมสงสารพี่น้องทางเมืองไทยจริงๆเลยทำไงเขาจะอยู่ได้ไหมเขายังไงมันหลายอย่างนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องตัวเองคนอื่นเราเห็นแล้วก็เศร้าใจนะคะเห็นเขาแชร์โพสต์มาสารพัดอย่างเงี้ยศพเกิดนะฮะพี่น้องตายไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ดูซิขนาดพยาบาลนะพี่น้องหมอเนี่ยนะเป็นผู้อะไรนะด่านหน้าแท้ๆเสียชีวิตนะพี่น้องมันคือแบบ นะ คือมันน่าเศร้าใจนะมันอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะคะพี่น้องคือพลังของหมอของพยาบาลหน่วยนะคะหน่วยแพทย์นี่แบบสู้อย่างเต็มที่ขนาดจนตัวเองแบบว่าไม่มีเวลาพักผ่อนจนซุบหลับจนตัวเองแทบติดโควิดไปด้วยเนี่ยมันคือเป็นพลังของคนที่รักพี่น้องประชาชนรักชาติอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ดีนะคะนี่แหละค่ะถึงบอกว่าเป็นห่วงพี่น้องประชาชนจริงๆนะพี่น้องคนที่มันออกมานั่งนะคะนั่งด่าว่ามึงไม่เห็นเลยเหรอว่าเขาทำความดีอย่างนี้มึงเห็นแต่เก่งตัวเองมึงเห็นแต่ผลประโยชน์แก่ตัวเองเฉยๆนะคะมึงโดนเขาจ้างมาหรือเปล่ามาอันนู้นอันนี้มาเอางี้แหละค่ะพี่น้องนะคะบางคนเนี่ยเขาก็เห็นนะ ในความเป็นอยู่อยู่ในสายตาอยู่แล้วนะคะเขาก็ต้องออกมาพูดอยู่แล้วเพราะเขาเห็นนะคะพวก มึงเป็นยังไงพวก คนมีเป็นผู้ใหญ่อยู่ข้างหลังหนุนหลังหรือเปล่ากล้าออกมาพูดอย่างนี้อย่างนี้นะพี่น้องมันอย่างนี้แหละเมื่อออกมาชีวิตก็เปลี่ยนนะพอออกมานั่งด่าอย่างนี้เอากูธุรกิจกูไปไม่รอดเอาอันนี้เอานะทีนี้ก็เริ่มละ พวกนี้ก็เห็นดีด้วยก็ออกมาอุดหนุนกัน ขายของดิบขายของดีแต่ไอ้พวกคนที่นะฮะสนับสนุนน่ะไม่นึกถึงนะฮะพี่น้องนั่นคือคนที่ไม่ลำบากแสดงว่านะคะเขาไม่ได้ลำบากซะเลยเขามีอันจะกินนะพี่น้องเขาไม่ได้เดือดร้อนนะคะฝ่ายนั้นนะคะเพราะว่าเขาไม่นึกถึงว่าคนที่เขาไม่มีจริงๆเนี่ยขนาดว่า ร้านอาหารเนี่ยโดนปิดโดนอะไรเนี่ยลูกน้องก็ไม่มีที่จะ กินไม่มีที่จะพักไม่มีที่จะนะฮะเยียวยาอะไรแล้วเนี่ยมัน มันหนักจริงๆบอกตรงว่าเศร้าใจพี่น้องกับพี่น้องประชาชนจริง ไม่รู้จะทำไงมานั่งดูม็อบนั่งดูข่าวการเมืองโอ้พี่น้องเอ้ยอายอายทั่วโลกนะพี่น้อง นะมันน่าจะไม่น่าจะทนนะพูดถึงน่าจะ เพียงพอแล้วอ่ะสมควรที่จะนะสละออกตัวเองออกไปนะมันจะมีแบบเป็นพระเอกนะอย่างสวยงามมากกว่าเดินออกมานั่นดีกว่าให้เขามานั่งไล่นะนั่งไล่ไปแล้วมันก็เสียความรู้สึกว่าโอ๊ยกูต้องชั่วขนาดนี้จะว่าเลวขนาดนี้โดนคนมานั่งไล่ประชาชนไล่อย่างเงี้ยมันไม่ดีสู้เราเดินออกมาแบบพระเอกอย่างสวยงามอ่ะอย่างชัยชนะดีกว่าเสียสละนะว่าโอ้กูไปไม่ได้แล้วเว้ยอย่างเงี้ยคนจะชื่นชมมากกว่านะคะนี่แหละเห็นเขาเรียกเห็นพี่น้องประชาชนเรียกว่าโทนี่จะกลับมาแล้วน่าทำงู้นอย่างงี้เดือดแหละทีนี้นะเดือดหนักเลยทีนี้นะเป็นการที่ ปิดทุกช่องทางนะคะทางสื่อออนไลน์ทางสื่ออันไหนช่องดังๆอ่ะโดนปิดไปหมดนะพี่น้องนี่แหละมันเป็นการที่ปิดหูปิดตาพี่น้องประชาชนไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้นะคะเราก็เป็นแค่ประชาชนนะคะพี่น้องก็นะก็ได้แค่มานั่ง เกาะกระแสนั่งดูข่าวข่าวล่วงหน้าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นคนไม่มีเงินไม่มีอำนาจนะเราเป็นประชาชนก็ได้แต่ดูแต่ก็ได้แต่นั่งร้องไห้นะคะพี่น้องนะอดตายนะบางทีบอกว่าตอนนี้จะตายครึ่งประเทศอยู่แล้วคนก็ยังบางคนก็สุขสบายรวยก็รวยนะพี่น้องมหาเศรษฐีนะพี่น้องก็ออกมาร่วมกันบริจาค บ้างนะคะพี่น้องร่วมกันนะเห็นคนจนๆอย่านิ่งดูดายนะคะพี่น้อง ก็นึกถึงคนที่นะคะเราอยู่ได้เพราะใครเราอยู่ได้เพราะอะไรอ่ะนะมีคนสนับสนุนใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีพี่น้องประชาชนมี FC มีอะไรนะเราจะอยู่ได้ไหมคนที่มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะพี่น้องออกมาร่วมด้วยช่วยกันนะ คนเรือนนิดคนละหน่อยนะพี่น้องให้มันพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเนี่ยมันจะได้อยู่รอดได้นะคะสู้ชีวิตไปได้นะคะอย่างน้อยก็ให้เป็นกำลังใจทุกคนนะคะวันนี้ก็สกมาฝากเป็นวิดีโอนะคะพี่น้องทักทายนิดนึงตาจะหลับแล้วค่ะเพราะว่า คือฝืนตัวเองเกินไปว่างานมันเยอะกันเหนื่อยมากๆเราก็มีอายุแล้วนะคะดีที่เป็นคนที่แข็งแรงนะจะบอกให้ว่าไม่งั้นอะสลบสลายแล้วได้เวลาเดี๋ยวก็ต้องนอนแล้วค่ะเพราะว่าเหนื่อยจริงๆฝนช่วงนี้นะคะฝนก็ตกต่างประเทศนะคะฝนตกน้ำท่วมต่างประเทศนะคะน่ากลัวนะคะลมแรงมากๆเลยทั้งอาทิตย์นี้ฝนจะตกนะคะทั้งพายุเข้าน่ากลัวไม่รู้ว่าวันไหนที่ไลฟ์สดได้นะป้าก็จะมาไลฟ์สดนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งใหญ่ๆนะคะ ป้ารวบรวมป้าทำการบ้านนั่งดูวันละนิดวันละหน่อยนั่งดูแล้วจำได้ก็เดี๋ยวเอามาฟาดทีเดียวนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเป็นกำลังแรงใจนะคะนะขอให้ทุกคนนะคะพี่น้องนะคะสู้ๆกันไปในเรื่องเกี่ยวกับนะคะโควิดนะพี่น้องเด้อเราก็ไม่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือได้ป้าก็โอ้ยบ่ร่ำบ่รวยพี่น้องเอ้ยบ่ได้สิถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็สิมีโอกาสได้ถูกบ่สนอกพี่น้องเอ้ยนะคะ นั่นล่ะยากอยู่ค่ะพี่น้องบุญวาสนาเด้อนะอยากทำบุญอยากทำทานพี่น้องอยากซอยนะคะถ้าเฮาก็บ่มีปัญญาหยัง FC ก็มาขอเงินอยู่หลังๆ หลังไมค์โอ้ยพี่น้องเอ้ยป้าก็อยากเฮ็ดอยู่ป้าก็บ่มีเงินนะคะพี่น้องว่าช่วงนี้พอทนได้ก็ทนนะคะเพราะว่าป้าก็บ่มีบัญชีไทยค่ะพี่น้องนะคะมันบ่มีชื่อเจ้าของมันเฮ็ดหยังก็บ่ได้นะคะพี่น้องมันก็คือการที่จะทำอะไรเราก็ต้องรอบคอบนะคะในการที่เปิดบัญชีหรือทำอะไรเนี่ยนะคะไว้ป้ามีโอกาสป้าไปเปิดนะเมืองไทยเฮ็ดหยังนะป้าก็อยากมีเงินมีทองนะป้าก็อยากสิ นะมีนิดๆหน่อยๆก็อยากจะนะซอยเหลือล่ะค่ะพี่น้องก็ช่วงนี้มันเฮ็ดหยังก็บ่ได้ล่ะยังว่าล่ะเนาะ ทำงานก็พยายามทำงานอดเอาพี่น้องเก็บ เล็กผสมน้อยนะอยู่ต่างประเทศก็ลำบากกันพี่น้องนะเดี๋ยวนี้เด้อค่ะต่างประเทศเขาบอกว่าไม่มีข่าวมามื้อนี้เขาบอกว่า ลุงใหม่เปิดเบิ่งว่าตอนนี้นะรัฐบาลนะทั้งต่างประเทศเพราะว่าตอนนี้ก็แย่คือกันนะพี่น้องเขาบังคับให้คนเฮ็ดงานหลายๆแล้วก็บางคนนะบ่เคยเสียภาษีเลยเขาก็บ่ให้เด้นะคะคนบ่เคยเฮ็ดงานบ่หยังน่ะเขาบ่ให้เด้เขาบ่ให้เลยบัดนี้เขาบังคับให้เฮ็ดงานนะคะทุกวันนี้ดูดิขนาด อะไรนะที่บ้านพักน้ำท่วมเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเขาบ่จ่ายนะคิดดูเขางดจ่ายนะพี่น้องคิดดูว่าเงินในคลังเขาไม่มีแล้วเพราะเขาออกมาช่วยนะคะพี่น้องเพราะว่าบางคนเห็นบ่แม่มันบางคนแต่ละบ้านบางทีบวกกันต่างประเทศนี่นะพี่น้องสีแมงสีกันเอาลูกแมงทีละ3คน4คนบางคนครอบครัว6คนเอากินเงินหลวงลูกค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าหางานหาการบ่ได้อาศัยลูกกินอาศัยบารมีลูกกินนะคะหลวงเพิ่นเขาก็ต้องดูแลลูกนะคะอยู่ได้ก็เพราะลูกถ้าไม่มีลูกนี่นะคะส่งกลับนอกประเทศแล้วนะคะกลับประเทศมึงแล้วนะคะนี่แหละค่ะการอยู่รอดในความต่างประเทศเดี๋ยวนี้อะไรก็เหมือนกันนะคะบ่แม่นว่าพวกหมาดำพวกนะมาดามตั้งหลายอยู่เมืองนอกเมืองนาสิร่ำสิรวยได้พี่น้องนะคะอย่าไปฟังเถอะว่าพวกนี้มันก็หาแดกกันอยู่นำกันนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะอดๆอยากๆเพราะว่าค่าได้มีเงินหลายก็ค่า ยังค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะพี่น้องมันบ่ได้มีหยังบ่คือกันเทียบเท่ากับเมืองไทยล่ะค่ะนะคะเทียบเท่าคือกันนะเมืองไทยค่าใช้จ่าย บ่สูง ปานกลางเอาคนรายได้ก็ได้ปานกลางก็พอกันล่ะค่ะนะคะเมืองต่างประเทศก็คือกันเสียหมดนะที่อยู่ของเขานี่ก็เสียหมดนะอ้าปากมาก็เสียหมดต่างประเทศนะพี่น้องบ่มีได้อยู่ฟรีๆดอกนะคะบัตรประชาชนก็เท่ากับเฮาเสียภาษีของเขาล่ะบางทีน่ะ ปีละ500ยูโรอย่างงี้แหละค่ะพี่น้อง 2-3 หมื่นน่ะพวกนี้ล่ะนะคะนั่นมันก็ตีเป็นเงินก็เหมือนกันแล้วเฮาอาศัยประเทศเขาอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ถูกที่สุดเลยได้ประเทศอื่นแพงๆก็ดีเด้นั่นแหละค่ะบางทีนะถ้าเขามีบัตรประชาชนที่มีอย่างคือมันต้องเสียภาษี ฝ่ายบุคคลนะคะมันต้องเสียหมดทุกอย่างนั่นล่ะ นะรายจ่ายมันสูงมันสารพัดค่ะพี่น้องนะคะ วิ่งถนนวิ่งนั่นอันนี้มึงยางมึงนั่นมึงคือเสียหมดอยู่ต่างประเทศเสียหมดนะคะอย่าไปคิดเถอะนะคะเมืองไทยอย่างใดก็ยังดีกว่าประเทศไทยบ้านเขายังดีกว่าเยอะเลยล่ะพี่น้องนะคะ เฮาบางคนเฮาก็ว่ามันก็แตกต่างมันก็ดีต่างประเทศนะอากาศมันบ่ร้อนมันมีหยังสิมันก็ดีอย่างหนึ่งแม่นบ่ค่ะพี่น้องนะคะมันก็คือมันก็มีส่วนดีค่ะนะคะมันก็บ่แพ้กับเมืองไทยหรอกถ้าเมืองไทยนี่ผู้บริหารดีบริหารเป็นมันก็อยู่ได้ค่ะเมื่อ10 ปีที่แล้วนะผู้บริหารดีนะนายกเก่าๆผ่านๆมาเขายังบริหารดีลูกเต้าอย่างเขาก็ยังดีหมดค่ะพี่น้องมันขึ้นอยู่กับคนที่ดูแลมากกว่านะฮะบริหารดีมันก็ดีค่ะบริหารบ่ดีโง่ซัวมันก็ซัวลงคือเก่ามันขึ้นอยู่กับผู้นำนะคะพี่น้องต่างประเทศคือกันนะคะซี่ล่ะค่ะป้าก็มาเว้าสู่ฟังนะคะลำพึงลำพังตาก็สิหลับแล้วค่ะพี่น้องง่วงถ้าไลฟ์สดได้ป้าก็สิบอกใน Facebook เด้อค่ะเด้อนะคะเอาไว้เที่ยวหน้าป้าจะมาฟาดในช่องส6นะคะเพราะว่าข่าวหนักๆนะคะพี่น้องหนักๆป้าสิฟาดเอามาฟาดในช่องนี้ค่ะนะคะเอากระจายไปได้เลยค่ะเด้อนะกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องขอบคุณมากมายนะคะขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายค่ะ